แสบตามาก นักแสดงหนุ่มนิว ชัยพล ควงเมษาลั่นระฆังวิวาห์ แหวนหมั้น สิบสอง กะรัต แพลนฮันนีมูนมัลดีฟส์ เรียกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของคนในวงการบันเทิงอีกคนค่ะ สำหรับนักแสดงหนุ่มนิว ชัยพล หลังควงหวานใจอย่างเมษาเข้าพิธีวิวาห์อย่างเป็นทางการแบบเรียบง่าย โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นของแขกผู้มีเกียรติทั้งสองฝ่ายที่มาร่วมงาน ซึ่งทางด้านหนุ่มนิวได้ไลฟ์สดออกมาเผยความรู้สึกหลังแต่งว่า ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาร่วมยินดีกับผมและเมษา ส่วนพิธีงานแต่งของเราเลิกจะไม่เช้ามาก โดยชุดงานแต่งเรามีสองชุดด้วยกัน คือชุดไทยกับชุดจีน แหวนหมั้น สิบสอง กะรัต ส่วนเรื่องฮันนีมูนแพลนไว้จะไปมัลดีฟส์ ซึ่งวันนี้เราทั้งคู่แฮปปี้มาก ทุกอย่างออกไปอย่างที่เราตั้งใจไว้ ด้านคลิปบรรยากาศงานแต่งก็จะได้ดูเร็วๆนี้แน่นอน เพราะกำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดต่อ